บริเวณหน้าบ้านค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านบริเวณหน้าบ้าน แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะถนนกว้างดี เป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นบ้านแนวสแกนดิเนเวียนค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าบ้านกัน นะพี่น้องนะ มาค่ะ ที่นี่ บางแสนชลบุรี บ้านมาดามหน่อยที่ ซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ไม่ได้มาห้าปีแล้ว ไม่ได้มาห้าปีแล้วนี่ค่ะ ไปทุกทิศทั่วไทยเพิ่งจะวนเข้าบ้านมา เวลานี้เวลาเช้านั่งกินกาแฟ เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะมาถึงเมื่อคืน โอเค ยังไม่ได้อะไรมากมายเด้อพี่น้องเด้อสีหกแน่จักหน่อย เพราะว่าหยังวัดตี เพราะว่า โอ้มันยังเมื่อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันยังเมื่อยอยู่บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เข้ามาก็จะเป็น หน้าบ้าน หน้าบ้านแบบนี้ ผ้าม่านสองสี นะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้เป็นตู้เตียงโต๊ะโซฟา ตาลายแน่นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ข้างใน นาฬิกาบ่ได้ใส่ถ่านเด้อค่ะพี่น้อง นาฬิกาก็บ่ได้ใส่ถ่าน อันนี้ก็ เซเว่นอีเลฟเว่น แนวกินซื้อมาวางไว้ อันนี้ ห้อง รับแขก โอเคเรา ไปดู ข้างในกัน ประกาศขายอยู่นะคะพี่น้องขา ประกาศขายอยู่นะคิดว่าคงยากที่จะมา ทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์ บ้านสร้างใหม่ ต่อเติมใหม่ เตาแก๊สใส่ใหม่ เครื่องดูดอากาศทุกอย่างทุกอย่างค่ะพี่น้อง ต่อเติม ทำใหม่หมดเลย นะคะดูโดยรวม ดูโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ ไฟ สวยงาม ตกแต่งอย่างดีแต่ไม่ได้อยู่ อันนี้ครัวในบ้าน ทำไว้ครัวในบ้าน อันนี้ครัวในบ้าน อันนี้บันไดขึ้นชั้นสอง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ทำครัวไทยใหม่ แต่ยังไม่ได้ใช้ เตาอบเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้ ถังน้ำแอร์ ข้างบน ทำอย่างสวย ไฟ สองมุม ไฟเพดาน อันนี้ก็คือ ทำใหม่ยังไม่เสร็จ เอ้ย เสร็จแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่ได้ใช้ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เตาอบยังไม่ได้ใช้ ซื้อมาใส่ยังไม่ได้ใช้เลย นี่ค่ะโดยรวม ของครัว ด้านหลังที่สร้างยังไม่ได้ใช้เลย ไปเราขึ้นไปดูข้างบน บันไดขึ้นข้างบน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างบนมีสองห้องค่ะพี่น้องค่ะ ทำไมถึงบอกว่าประกาศขาย เพราะว่าเราคิดว่าเราคงจะ ไม่ได้อยู่ แล้วก็จะซื้อแล้วทิ้งไว้ ก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้คือห้องที่ห้องเล็ก ห้องนอนอีกห้องหนึ่งประกาศขาย เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ ประกาศช่วยหน่อย เฟอร์นิเจอร์ขายพร้อม ทุกอย่าง อันนี้ก็คือพรม เอ่อ หยังเกาะ เตียงซื้อมาใหม่ เอาผ้าคลุมไว้ นี่ก็อีกห้องหนึ่งค่ะ มีตู้ มีแอร์ทุกห้อง อืม แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ พาเข้าห้องนอน นอนเมื่อคืน ไม่ได้เก็บได้นี่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ มาถึงเมื่อคืนก็อยู่ในสภาพนี้แหละค่ะ อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ยังไม่ได้เก็บได้อะไร ยังตั้งอยู่เมื่อห้าปีที่แล้วยังไงก็คืออย่างนั้น เตียงใหญ่ ประกาศขายอยู่นะคะพี่น้องขา ถ้าพอขายได้ ราคาไม่แพง อันนี้ก็จะเป็น ตู้โชว์อย่างงาม ทีวีเครื่องใหญ่ ตู้โชว์อย่างงาม อันนี้ก็กระเป๋ามาดาม ยังไม่ทันได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ของเขานี่ถือว่าสวยมากนะ ตู้ใส่แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตู้โชว์ในห้อง แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นดาดฟ้าขึ้นไป ข้างบนก็จะมีโดมอยู่ข้างบนค่ะ ถ้าขึ้นไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโดมขึ้นไป ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยัง โอ้ จนจะเดินทางกลับแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปคักไปแน่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ที่นี่ประเทศไทย บางแสนชลบุรีโป๊ดมันก็ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือดอกค่ะพี่น้องค่ะอยู่บ่ได้ มาดามไอ้ไขมันละลาย เนี่ยค่ะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะโซ่ให้พี่น้องเบิงห้าปีไม่ได้มาบ้านหลังนี้ซื้อไว้ก็ไม่ได้มีใครอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ ยังรกลุงลังนู่นนี่นั่นมีอยู่สองห้องนอนค่ะ เราขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เป็นห้องน้ำฝั่งขวาก็จะเป็นอีกห้องนอนเล็กติดแอร์ มีแอร์ทุกห้องค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นะคะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ครบครัน สนใจติดต่อมาดามหน่อยได้เลยนะคะ โอเคเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ลงมาชั้นล่างนี่แหละ ฝั่งขวาก็จะเป็น ครัวไทย ครัวฝรั่ง โอเคนะคะ
Jag svettas som fan.
ไหนบอกล่ะ สวัสดีค่ะ